Mindset แบบไหนที่ฉุดรั้งเราไม่ให้เติบโต คุณผู้ฟังเคยสังเกตความคิดของตัวเองบ้างไหมคะ ว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้ และทำไมเราถึงคิดแต่เรื่องเดิมๆ และมีความคิดแบบเดิมๆ ที่สำคัญคือชีวิตก็ไม่ไปไหนด้วยค่ะ ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม มาค่ะ มาลองสังเกตความคิดของตัวเองดูค่ะว่า คุณผู้ฟังเนี่ยมีความคิดหรือว่า mindset แบบนี้อยู่หรือเปล่า และ mindset ที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ ฉุดรั้งการเติบโตของตัวเอง ก็คือการที่เราอ่ะคิดว่าเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องฝึกอะไรเพิ่ม เพราะว่าเก่งอยู่แล้ว กับคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ก็เลยทำไม่ได้ คนที่มีความคิดแบบนี้หรือว่ามี mindset แบบนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะฉุดรั้งความก้าวหน้าและการเติบโตของตัวเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ คนที่มี mindset แบบนี้อันตรายมากค่ะ เพราะว่าความสามารถและชีวิตของเรานะคะ เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ด้วยการเรียนรู้และปรับตัว เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จนะคะ มันเริ่มต้นจากความคิดของเราค่ะ ทุกคนจะเก่งและเติบโตขึ้นได้ ในยุคที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะกว่าที่เราจะผ่านเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันไปได้ค่ะ มันไม่ใช่แค่ต้องรู้จักปรับตัวอย่างเดียว แต่เราต้องปรับแนวคิดหรือ mindset ของเราด้วยค่ะการที่เราไม่ลงมือทำอะไรในชีวิตนะคะ เพราะว่าเราเกิดความกลัวค่ะ ถ้าเรานะคะสามารถตัดความกลัวชีวิตก็จะไปได้ไกลและเติบโตค่ะ ความคิดที่ทำให้เรากลัวที่จะก้าวข้ามขีดข้อจำกัดของตัวเองโดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวค่ะ ไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนไปลองทำสิ่งใหม่ๆเพราะมองว่าแบบเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว ทำแบบใหม่ก็กลัวจะแย่ อาจเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็อาจจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลยดีกว่า หรือว่าพยายามไปก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิม ก็เลยไม่อยากทำ ความกลัวนี้เป็นศัตรูอันร้ายกาจของเราเลยค่ะ ถ้าหากว่าเรามีความกลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะเจ๊ง สมมุตินะคะว่าเราอยากจะเริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่าง แต่เรากลัวว่ามันจะเจ๊ง ยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่ได้ลงมือทำเลย กลัวที่จะเจ๊งแล้ว ผลสรุปก็คือไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเรากลัว อุปสรรคค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาในการเรียนรู้หรือทำสิ่งต่างๆ แต่เป็นโอกาสที่ทำให้เราอ่ะเชื่อว่าความสามารถของตัวเองสามารถพัฒนามากขึ้นไปอีก ผ่านการทำงานหนัก ผ่านการเรียนรู้ หรือการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามนะคะ เพราะถ้าเราไม่ลองลงมือทำดู ใครจะไปรู้คะว่าเราจะทำได้ดีกว่าที่เราคิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ การลองผิดลองถูกหรือว่าการค้นหาว่าทางไหนที่เราทำแล้วมันจะ work หรือไม่ work เพราะถ้าหากทางนั้นมันไม่ work จริงๆ เราก็สามารถไปหา ลู่ทางความสำเร็จอื่นได้ค่ะ มันน่าเสียดายมากๆค่ะ ที่ความสำเร็จอะอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด แต่ความกลัวที่จะล้มเหลวมันกลับเป็นสิ่งที่รั้งคุณไว้ไม่ให้คุณเนี่ย ไปต่อทำให้คุณหยุดซะอย่างนั้น พอพูดถึงการลองผิดลองถูกแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าการทดลองลงมือทำอะไรสักอย่างซ้ำไปซ้ำมาเป็น เป็นร้อยเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เยอะจนน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีการทดลองไหนที่ไม่ใช้เวลาในการฝึกฝนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม ที่สำคัญคือในทุกๆการทดลองเราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่า เอ้ย การคิดใหม่แค่นี้มันจะไปเปลี่ยนอะไรได้ ไอเดียอยากบอกว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นค่ะ เพราะถ้าคุณไม่คิดว่าแนวคิดมันเปลี่ยนได้ หรือว่ากรอบความคิดของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ คุณจะไม่พยายามเปลี่ยนมันเลยค่ะ อันนี้นี่โอกาสเป็นศูนย์จริงๆค่ะ ไอเดียมีเรื่องเล่าของเพื่อนคนหนึ่งค่ะ คือเพื่อนคนนี้เขาว่าทำงานเป็นนายหน้าอสังหาค่ะ และช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขามีความเครียดมากว่า เฮ้ย เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ ใครจะมาซื้อคอนโด ซื้ออสังหา คงไม่มีใครซื้อหรอก ขายไม่ได้หรอก แล้วอย่างนี้เราจะมีรายได้ คือเขาก็มีความคิดอยู่แบบนี้ค่ะ ทุกวัน ว่าแบบ เอ้ย จะไปขายให้ใคร ไม่มีใครซื้อ สรุปก็คือเขาค่อนข้างที่จะเครียดค่ะ เพราะว่ารายได้หลักของเขาเนี่ยมันมาจากค่านายหน้าอสังหาใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าเขารู้สึกว่าเขาติดอยู่กับความคิดแบบนี้จนมันไม่สามารถจะหลุดจากความคิดนี้ไปได้เลย เขาไปลงเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการเปลี่ยน mindset ค่ะ หลังจากที่เขาไปเรียนมาแล้วเชื่อไหมคะว่า เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เขาก็มีความคิดใหม่ว่า เฮ้ย ช่วงทุกวิกฤตอ่ะมันมีโอกาส ถ้าคนอื่นเขาขายได้ เราก็ต้องขายได้สิ ด้วยความที่เขาไปเรียนการเปลี่ยน mindset มาค่ะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถปิดการขายได้ภายในหนึ่งเดือนค่ะ เพียงเพราะว่าเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแนว เปลี่ยนกรอบความคิดของตัวเองค่ะ คุณผู้ฟังฟังดูมันอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่อยากให้คุณผู้ฟังค่ะ ลองไปเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้ได้ การเปลี่ยนความคิดนี่พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ ไม่เชื่อลองไปทำดูค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบหรือว่าคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ